เช้าวันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปดูออฟฟิศใหม่ของเทอรี่ที่เราเพิ่งเริ่มทำกันค่ะ ซึ่งลี่และทีมงานหลังบ้านของลี่ทุกคนนะคะ มีการวางแผนแล้วก็ตัดสินใจกันมานานมากว่าเราควรจะมีออฟฟิศเทอรี่ใหม่กันหรือยัง ซึ่งสุดท้ายนะคะ เราก็ตัดสินใจกันว่าปีหน้านะคะ เราจะมีออฟฟิศใหม่เพื่อต้อนรับตัวแทนของเราทุกคนค่ะ ซึ่งนั่นแปลว่าเราก็ต้องดำเนินการตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะว่าออฟฟิศตอนนี้ดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ ทุกคน ถึงแล้วค่ะ และนี่นะคะคือออฟฟิศใหม่ของเราค่ะ เป็นตึก 2 คูหาแบบนี้เลยนะคะ ก่อนเลือกออฟฟิศนี้นะคะ ก็ดูฮวงจุ้ยแล้วก็ดูดวงกันมาหมดแล้วค่ะ ตามสเต็ปความเป็นลี่ค่ะทุกคนสายมูต้องมาก่อนโคมไฟตรงนี้นะคะจะเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องทำงานของลี่เองค่ะ จะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ ว่าห้องจะเป็นยังไงค่ะ และส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นโซนที่นั่งของเลขาแล้วก็ที่ปรึกษาค่ะขึ้นชั้น 2 กันต่อเลยค่ะ โซนตรงนี้นะคะจะเป็นออฟฟิศค่ะ ทีมงานกราฟิกแล้วก็แอดมินต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ในห้องนี้ค่ะทุกคน แล้วก็จะเป็นห้อง meeting ด้วยนะคะ เดี๋ยวพอแต่งเสร็จแล้วเนี่ยลี่จะมาอัปเดตทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่วันนี้จะให้ทุกคนมาเห็นค่ะว่าก่อนทำเป็นยังไง และหลังทำเป็นยังไงนะคะ ชั้นต่อไปนะคะจะเป็นห้องนอนของลี่เองค่ะ ในห้องนี้นะคะก็จะเป็นทั้งที่พักห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องพักค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตทีนึงนะคะ ว่าห้องนี้แต่งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงค่ะ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน เดิมทีตึกนี้นะคะ เป็นที่เรียนโยคะค่ะ กระจกก็เลยค่อนข้างเยอะมาก แต่ลี่ชอบค่ะทุกคน รู้สึกเหมือนห้องซ้อมเต้นเลยค่ะ ทุกคนชอบมาก ขึ้นไปชั้นต่อไปนะคะ ชั้นนี้เดิมทีเป็นดาดฟ้าค่ะ แต่เราแบ่งให้เป็นห้องพักพนักงานค่ะ แล้วก็แบ่งโซนเอาไว้ให้ตัวแทนมาหาเรา แล้วก็จัด meeting สังสรรค์กันบนนี้ค่ะ เอาง่ายๆ คือออฟฟิศนี้มีครบทุกองค์ประกอบค่ะ ถึงบอกว่าปีหน้ามีเซอร์ไพรส์แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพื่อตัวแทนทุกคนค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งความสำเร็จของปีนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนเสร็จทุกคนดูอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบาย